สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมกิจกรรมวิ่ง Amazing Thailand Marathon Bangkok 2024 วันนี้เวลา 6:09 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณท้องสนามหลวงทรงร่วมกิจกรรมวิ่ง Amazing Thailand Marathon Bangkok 2024 ATM BKK 2024 ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 7 เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจและกระจายรายได้อย่างทั่วถึงและยั่งยืน รวมทั้งเพื่อใช้การแข่งขันวิ่งมาราธอนเป็นสินค้าท่องเที่ยวรูปแบบใหม่และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศก่อให้เกิดความเชื่อมั่นในศักยภาพการจัดงานระดับ World Event ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ตลอดจนส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมด้านการออกกำลังกายก่อให้เกิดภูมิคุ้มกันของร่างกายปลอดภัยจากการเจ็บไข้ได้ป่วยและโรคระบาดต่างๆที่จะเกิดขึ้น ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมวิ่งกับนายเอลิอุด คิปโชกีนักวิ่งทางไกลชาวเคนยาประเภทประชาชนทั่วไปกลุ่มชายหญิงระยะทาง 10 กิโลเมตร จุดสตาร์ทอยู่บริเวณด้านหน้าพระแม่ธรณีบีบมวยผมท้องสนามหลวงถนนราชดำเนินวิ่งเลียบฝั่งโรงแรมรัตนโกสินทร์ผ่านแยกคอกวัวมุ่งหน้าไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเบี่ยงซ้ายวิ่งอ้อมอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเลียบฝั่งเทเวศประกันภัยผ่านสะพานผ่านฟ้าลีลาศเลี้ยวซ้ายเข้าถนนราชดำเนินนอกถึงแยกจปร.เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนวิสุทธิกษัตริย์ กลับที่แยกวิสุทธิกษัตริย์ใต้สะพานพระราม 8วิ่งย้อนกลับมาที่แยกจปร.เลี้ยวซ้ายเข้าถนนราชดำเนินนอกวิ่งตรงมุ่งหน้าไปลานพระบรมรูปทรงม้าเลี้ยวขวาเข้าถนนศรีอยุธยาผ่านวัดเบญจมบพิตรวิ่งไปถึงจุดย้อนกลับวิ่งกลับมาบนถนนศรีอยุธยาเลี้ยวซ้ายเข้าถนนราชดำเนินนอกวิ่งเลียบฝั่งกองทัพภาคที่ 1ย้อนกลับบริเวณที่หน้าลานพระบรมรูปทรงม้าบนถนนราชดำเนินนอกผ่านสะพานผ่านฟ้าลีลาศฝั่งโลหะปราสาทถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเลี้ยวซ้ายเข้าถนนดินสอผ่านลานคนเมืองเสาชิงช้าเลี้ยวขวาถนนบำรุงเมืองถนนกัลยาณไมตรีกระทรวงกลาโหมเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสนามชัย ย้อนกลับบริเวณวงเวียนหน้าหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนวิ่งบนถนนสนามชัยฝั่งวัดพระศรีรัตนศาสดารามเลี้ยวซ้ายที่ป้อมเผด็จดัสกรเข้าถนนหน้าพระลานย้อนกลับบริเวณหน้าป้อมขันเขื่อนเพชรวิ่งเลียบฝั่งสนามหลวงเข้าถนนราชดำเนินในเข้าจุดเส้นชัยบริเวณท้องสนามหลวง ตลอดเส้นทางเป็นถนนและสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์อาทิอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย โลหะปราสาทวัดราชนัดดา พระบรมรูปทรงม้า ลานคนเมือง ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร เสาชิงช้า กระทรวงมหาดไทย กระทรวงกลาโหม และพระบรมมหาราชวัง โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงแนะนำถึงความสำคัญของแต่ละสถานที่ให้แก่นายเอลิอุด คิปโชกีและคณะได้รับทราบ พร้อมกับทรงแย้มพระสวนและทรงโบกพระหัตถ์ให้กับประชาชนที่เปล่งเสียงทรงพระเจริญ การแข่งขันรายการ Amazing Thailand Marathon Bangkok 2024 แบ่งออกเป็น 4 ประเภทประกอบด้วย ประเภทมาราธอนระยะทาง 42.195 กิโลเมตร ประเภทฮาฟมาราธอนระยะทาง 21.10 กิโลเมตร ประเภทมินิมาราธอนระยะทาง 10 กิโลเมตร และประเภทแฟมิลี่รันระยะทาง 4.5 กิโลเมตร เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวิ่งถึงจุดเส้นชัยแล้ว พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญที่ระลึก การแข่งขันรายการ Amazing Thailand Marathon Bangkok เป็นการแข่งขันวิ่งมาราธอนที่ได้รับการยอมรับจากวงการวิ่งทั่วโลกให้เป็น1ใน 5 ของทวีปเอเชีย ได้รับการรับรองในระดับ World Athletics Level โดยสมาคมกรีฑาโลกและสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
Is there a to her?